นักเรียนเนี่ยขาดทักษะทางด้านการอ่าน คือจะมีทั้งอ่านคล่อง แล้วก็อ่านไม่ออก มันจะปนเปกันอยู่ในนั้นค่ะ พอหลังจากที่เขาอ่านไม่ได้ปุ๊บไปเจอเนื้อเรื่อง โดยเฉพาะในภาษาไทยเนี่ยเนื้อหาบางเรื่องเนี่ยความยาวก็ประมาณ2แผ่นขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็จะเกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากอ่านต่อนะคะ ปัญหาต่อมาก็คือนักเรียนไม่มีความสนใจ แล้วก็ปัญหาที่พบเลยเนี่ยการตอบคำถามเนี่ยจะมีทั้งปรนัยแล้วก็อัตนัย นักเรียนจะขาดทักษะ
ประจำวัน อย่างไรได้เปล่งเสียง
อย่างเช่นถ้าโจทย์มันมีคำว่าร้อยละเด็กรู้ว่าร้อยละ
เราได้พูดคุยนะครับ แล้วก็ได้ปรึกษากันนะครับว่าที่เราจัดการเรียนการสอนไปนั้นเนี่ยเราพบปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีสาเหตุจากอะไรนะครับ เริ่มต้นจากปัญหานะครับ ปัญหาที่เราพบนะครับก็คือในเรื่องของพื้นฐานทางด้านการคำนวณ ซึ่งเราพบว่านักเรียนเนี่ยมีพื้นฐานแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ นักเรียนบางคนเนี่ยไม่มีพื้นฐานเลย กับนักเรียนที่บางคนเนี่ยมีพื้นฐาน ดังนั้นในความแตกต่างตรงนี้มันจะทำให้การขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาทางด้าน คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นไปได้ช้า เพราะว่าในส่วนของเด็กที่ไม่มีพื้นฐานเลย เราก็ต้องทบทวน ส่วนเด็กที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว เราก็จะขยับไปได้ช้า เพราะเราต้องไปด้วยกันนะครับ ทีนี้ในปัญหาข้อที่2นะครับก็คือในเรื่องของการแปลความจากโจทย์ไม่ได้ สังเกตว่านักเรียนเนี่ยแปลความจากโจทย์ไม่ได้ในที่นี้นะครับ พื้นฐานอาจจะมาจากการเรื่องของการอ่านการเขียนนะครับ การอ่านการเขียนของเด็กเนี่ยก็มีผลในเรื่องของการแปลความจากโจทย์นะครับ รวมทั้งเมื่อเด็กอ่านโจทย์แล้วเด็กไม่สามารถบอกได้ว่าโจทย์เขากำหนดอะไรให้ โจทย์เขาต้องการทราบอะไรนะครับทำให้เด็กไม่สามารถที่จะคำนวณและหาคำตอบได้นะครับ3นะครับปัญหาที่พบนะครับก็คือการขาดการฝึกฝนในการทำโจทย์ เพราะว่า ในการเรียนการสอนเนี่ยเด็ก พอได้โจทย์1โจทย์ไปนะครับ เด็กก็จะทำก็ใช้เวลานานนะครับ ก็คือเจอโจทย์เนี่ย โจทย์ก็จะเจอโจทย์แค่โจทย์รูปแบบเดียว โจทย์ที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นอาจจะไม่ได้เจอนะครับ แล้วก็4นะครับก็คือเด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ก็คือเด็กเนี่ยพอได้เรียนรู้แล้วเขารู้มีความรู้ แต่พอไปเจอโจทย์ปัญหาหรือเจอสถานการณ์จริงๆเนี่ยเขาไม่รู้ว่าความรู้ที่เขามีตรงเนี้ยเขาจะเอาไปใช้ในการแก้ปัญหายังไง ครับ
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 ทีนี้นะครับจากทั้ง 4 ปัญหานะครับ เราก็ได้มาวิเคราะห์ครับว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดปัญหาทั้ง 4 นี้คืออะไรนะครับ เริ่มต้นครับจากอันที่ 1 ครับ พื้นฐานด้านการคำนวณที่แตกต่างกันตรงนี้นะครับ อาจจะเกิดจากการขาดการฝึกฝนนะครับ แล้วก็ขาดการทบทวนเนื้อหา อย่างที่ทราบกันครับว่าวิชาคณิตศาสตร์
ต้องคัดกรองอยู่
สาเหตุ เลย
คือ
สาเหตุเอาสาเหตุก่อน
คือมันไม่ได้อ่านไม่คล่องหมดไงมีบางส่วนเท่านั้นแล้วต้อง
ใช่ ไอ้พวกคัดกรองอ่ะมันจะอยู่ตรงแก้ปัญหา ถูกไหม
ก็
ด่วนเลยก็คือปัญหาการอ่านไม่คล่องของเด็กๆค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านไม่คล่องแล้วมันจะต่อยาวได้เลยค่ะ อ่านไม่คล่องก็ไม่อยากอ่านไม่อยากเรียนนะคะแล้วก็ปัญหา ที่สองนะคะเด็กๆไม่ชอบอ่านโจทย์หรือข้อความยาวๆค่ะ อันที่สามก็คือ เด็กความรู้เดิมอะค่ะเขาใช้ในการความจำมากกว่าความเข้าใจ เมื่อเจอโจทย์ปัญหาเขาก็จะทำต่อไปไม่ได้ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเด็กไม่สามารถวิเคราะห์ โจทย์แล้วก็จับใจความของโจทย์ได้ไม่ชัดเจนมากพอค่ะ
ค่ะสำหรับสาเหตุของปัญหานะคะ คือสาเหตุที่หนึ่งก็คือขาดความมั่นใจในการเปล่งเสียง เด็กนักเรียนเมื่อเขาอ่านออก เขาอ่านไม่ออก แต่จริงๆเขาอ่านออกก็ได้ แต่ว่าเวลาเขาเปล่งเสียงออกไป อาจจะแบบว่าสะกดผิดหรืออะไรทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวเขาได้นะคะ ข้อที่สองก็คือไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนแนวPISAเด็กๆยังไม่รู้หรอกว่าแนวPISAที่เขาเรียนเนี่ยเด็กจะมีคำถามมากับเรากับคุณครูทุกคนว่าเรียนไปทำไมเรียนเพื่ออะไร จริงๆ การแนวการเรียนPISAเนี่ยสามารถนำไปใช้ชีวิตได้หลายอย่างนะคะใช้ในด้านของ